ทำไมถึงคนพิมพ์คำว่าแป๊กเยอะอะ
ไหนใครแป๊กฮะ
เออแบบแป๊กอะไรอย่างเงี้ย
แปลกแปลก
อ๋อ
อ๋อ ปะโถเอ้ยจะชวนตีเหรอหิวแผลเหรอหิวแผลก็มาดิครับ
ไม่แปลก ฉันก็ไม่รู้
พี่แก้วต้องโหลดฟิลเตอร์นี้มาแล้วล่ะ
นะ
เฮ้ยโหลดยังไง อะไรอยู่มันจะ
เออนั่นดิ
เออ
ไม่มันต้องมีคนปกติคนหนึ่งเว้ยถ้าทุกคนเป็นอย่างนี้กันหมดมันจะแย่
พี่แก้วบอกว่าเราไม่ปกติเหรอ
มันต้องมีคน
ปกติอะ
อืม ไม่ปกติตรงไหนวะ
ไม่ คือฟิลเตอร์เนี้ยยิ้มไม่ได้เลยอะยิ้มแล้วดูมีเลสอะ
ฉันก็อยากลอง
อืม
มันชื่อเพลง จะบ้าตาย
อืม มี อืม
เธอเขาบอกว่ามันกระตุกมากเลยเธอนึกว่าเธอคิดว่าเป็นที่ใคร
โม
อ้าวอีกแล้วเปลี่ยนก็ได้วะ อะไรกันครับเนี่ย อยู่ในห้องนะอยู่ในห้อง
อย่าถ่ายมันเสยถ้าอย่าถ่ายมันเสย
มากเลย
ตลก
ทำไมอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเป็นแอร์ก่อน
เสยตลกมากอ่ะ โอ๊ยทำไมตาฉันโอ๊ย ทำไมตาฉันเป็นแบบนี้
ถ้าเธอชอบคนตลก เธอก็มากินเลมอนแล้วสิ
เธอ
ดูตาฉันสิ
เธอชอบคนตลก เธอก็กินเลมอนแล้วสิคะ อ่ะดีขึ้นไหม
เธอชอบ เธอก็ไม่ต้องมาหาเราเพราะเราเป็นเลมอน
นี่จะพูดอะไร นี่เพิ่มออร่าในดวงตา ฮาลาลา ขำอะไรเนี่ย
ทำไมน่าตลกจังวะ
นี่อันนี้ทำหน้าปกตินะ
เฮ้ยพี่แก้ว โอ้ my god
เธออยู่สวนไหน
เธออยู่สวนไหนเหรอ
เฮ้ยนอนต้องมาแล้วตอนเนี้ย
จริง นอน
ไปดิ
ต้องโทรไปเลยจังหวะเนี้ย
ฮัลโหลบักแอปเปิล
เออดิ
ใครเป็นใครวะเอ้า
เฮ้ยทุกคนเรามาดูดีๆว่าหน้าตามันไม่เหมือนกันเว้ย ของฉันเป็นแบบ ผู้หญิง
ขนตาเด้ง
ปาก พี่แก้วดูเป็นสาว เคยเห็นปะ เลมอน
เลมอนเติมปาก
โอ๊ยทำไม่โดนเลยนะ
อุ้ย เติมปากด้วยดิ
ฮัลโหล มาบูไฮคือพี่แก้วเห็นหนูกระตุกปะ
ตอนนี้ไม่แล้วนะแต่คนนะพิมพ์ว่ากระตุกกันทุกคนเลย
เออนั่นดิ
เอ้ย
เอ้ามันเป็นที่เน็ตคนดูหรือเปล่า
ว่า หรือ
เราอย่าเพิ่งไป
ไม่ใช่เน็ตเราแล้ว
คือตอนเนี้ยพวกเราแบบ คุยเรื่องเดียวกันอยู่ป่ะวะ
คุยเรื่องอะไรกันอ่ะ
แบบคนดูดูแบบว่าดีเลยมากเลยตอนนี้
จริง
เออเขาบอกพี่เป้ขำ
เฮ้ย
ล่าสุด หรือว่ามันเป็นที่ live
อะไรนะ อะไรของฉันคนดูยังของคนดูฉันยังขำไม่หยุดเหรอ
เดียวก็ร่วมด้วยกำมาทั้งสวน อันนี้เขาอยู่ปัจจุบัน
เอ้านี่ของคนดูพี่แก้วเพิ่งมาเป็นเลมอนเอง
อันนี้เรา
ใช่
จริงเหรอ
ปัจจุบันกันหรือเปล่า
คือในขณะที่ของเรา พี่แก้วเป็นเลมอนมาจนจะสุกจน จะร่วง โอ้
แต่ล่วงแล้วเนี่ย
โห คนดูเพิ่งเป็นเลมอน
คนเพิ่งตกใจ
โอ้โห
เป็นเลมอนดัดฟัน เฮ้ยใครมี retainer ใส่ดิ
เพิ่ม character
เพิ่ม character อ๋อ
เออคนดูโทรหาน้องๆให้หน่อย
ไอ้ยัง
คนดูเรียกน้องๆให้หน่อย เฮ้ยฉันดูเป็นเลมอนหน้าง่วงมากเลยตาตกเลยขนาดเนี้ย ดูดิดูตาฉันตกอะ เป็นเลมอนเศร้า
เป็นเลมอนเปรี้ยว
ฉันเป็นเลมอนเศร้าอ่ะ
เลมอนแซ่บ หมูบาย
โอ้โห
ส่วนเธอกว้างจริงเลย
ฉันอยู่ที่ไหน
ส่วนเธอกว้างจัง
เธอแบบเว็บแบบเว็บ
ฉันยืน
เฮ้ยมัน มากเลยอ่ะ
โอ้ โห โอ้ ชมสวนชมสวนฉัน
อ๋อ อ๋อ เลมอนโดนตบหน้า โอ้ โอ้
โดนตบเหรอโอ้
โอ้ย
ไปทำอะไรฉันเนี่ย
ทำไมถึงคนพิมพ์คำว่าแป๊กเยอะอะ
ไหนใครแป๊กฮะ
เออแบบแป๊กอะไรอย่างเงี้ย
แปลกแปลก
อ๋อ
อ๋อ ปะโถเอ้ยจะชวนตีเหรอหิวแผลเหรอหิวแผลก็มาดิครับ
ไม่แปลก หันหน้าเขาหาก่อนไหมอะ
ผิดด้านเหรอ
อ้าวเหรอ
อ๋อแปลกแปลกแปลกต้องมีไอ้นี่ใช่ไหมอ๋อโทษโทษ หาเรื่องเขา อ๋อมันเป็นศัพท์วัยรุ่นสมัยใหม่ขอโทษไม่ทัน เป็นเลมอนจะสุกแล้ว
โมบาย โมบายจุ๊บโมบายจุ๊บ
บ้า ขนลุก ลองวิ่งพร้อมกันไหม
มา
1 2 3
โหปากกว้างมากจริง
ทำทำไมวะเนี่ย
เธอเหมือนใส่หมวกเลยพี่เป้
เหมือนอะไรนะใส่โม่งเหรอ แล้วเธอคิดว่าเธอไปเหมือนหรือไง
ฮะไม่เหมือนจนเหมือน เลมอน โอ้พี่นะอ๋อ น่าจะไม่ได้เล่นในจริงหรือว่าเขาเต้นอยู่
อาจจะซ้อม
โทรหาได้เปล่า เลมอนเสียงแหบแล้ว
โอ้
กระตุกอะ
กระตุกอีกแล้วเหรอ
หรือว่าหนูกดกากบาท ค่อยเข้าใหม่อย่างนี้หรอไม่ได้ปะหรือยังไงได้ปะ แบบ รีใหม่อ่ะ หรือว่าเพื่อนก็จะหายหมดเลย
ใช่ แต่ว่าก็ใหม่ก็ได้นะถ้าเพื่อความเสถียร
เดี๋ยวลองดูแป๊บนึงนะ
ไป
อ่ะกลับมาแล้ว
เดี๋ยวใช่เหรอ เป็นถูกต้องแล้วเหรอวะ
เข้าใหม่แล้วไง
โอเค
คนยังกระตุกไหม
อ่ะ มาใหม่แล้วเหมือนกัน
โอเค อ่ะ มาใหม่แล้วเหมือนกัน
แต่ล้อ
โอเคไปก่อนนะ
คนน่าจะไม่ได้พูดแล้วน่าจะ
ไปแล้วเหรอกันไปด้วย
อะไรกันครับนี้
โอเค
ครับแบบหนึ่ง
ไม่มีทางตอบ
เขายังเล่นในนี่ คิดว่าจะส่งกันมาเต้นวันไหน
อะไร
อะไรนะ
ถือว่าเราจะเต้นได้วันไหน
โห
ครูสาใจดีเลื่อนวันส่งการบ้านให้เลยนะเนี่ย
น่าจะ
ใช่
ฉันก็จะเริ่มเต้นวันจันทร์แล้ว
อ๋อเขาบอกอย่างงั้นหนูเริ่ม live ใหม่ไหม
โอเคได้
เฮ้ยเดี๋ยวเรียก เอ้าบอกมันกระตุกแล้ว
เอ้าอะไร
เอ้าเอ๊ะ ยังไงดี
อย่าให้เลมอนโกรธ
ยัง
มาใหม่แล้วเหรอ
เออ
มาใหม่หลายรอบแล้วนะเนี่ย
มายังเอ่ย
คนดูเขามาดูอะไรกันวะ
เขาบอกว่ายังจับใจความพวกเราไม่ได้เลยพวกเรายังไงดี
ฉันก็จับใจความไม่ได้เหมือนกันว่าเราทำอะไรกันเนี่ย
หมายถึงเราพูดไม่
ทำอะไรกันเนี่ย
พี่นอนอ
เฮ้ยเรียกนอนอมานี่จะได้จบไลฟ์สักที
เสียงชัดแล้ว ทำอะไรดีอ่ะพี่อยากทำอะไรกัน
อยากนอน
เอ้า
เอานอนดิ
<laughs> นอนอยู่
เลมอนหลับดิหลับเลมอนหลับ
โอ้โห หาหมด
โกนหรือตด
เดี๋ยวมันหลับ อ้าว
เจ๊เลย
แต่ว่าถ้าเราอยากคุยเป็นเรื่องเป็นราวเราต้องออกจากฟิลเตอร์นี้ก่อนไง
พี่เมอร์เมดถามว่าทำอะไรกัน เป็นเลมอน มีฟิลเตอร์ อันนี้คือฟิลเตอร์อะไรอ่ะ
มาหลายท่าน เฮ้ยใครโทรหาใคร
โทรหาพี่หนึ่ง
โอ๊ย โอ๊ย เธอเอาดัดไปเก็บดิ โอ๊ยดัดเต็ม
ไม่ติดอ่ะ วาย ไปดัน
ไม่รับเหรอ
เออ อย่างวะ
ลองโทรเบอร์ไหม
อ่ะพี่โทร
ฮัลโหล
ฮัลโหล เฮ็ดอียังอยู่
โอ๊ยเธอ ฉันมีคิวแล้วหลายชั้นเลยดูดิ
โอ้ my god เธอทำคิ้วที่ หน้าหน้าหน้า
นี่คืออะไร
ฮัล โหล
เฮ้ยไม่ เทไปแล้ว
บักแอปเปิล บักแอปเปิล
ฉันไม่ใช่แอปเปิล นายเป็นใคร มาจากดาวไหนเนี่ย
สามหนึ่ง
เป็นหมา
ไม่รับ
หมาพันธุ์อะไร
ป๊อก กี้ ป๊อกกี้หมาพันธุ์กี้ <coughs> โทรเบอร์ก็ไม่ติดนะฮะ
ติดแต่ไม่รับ
เอา
อ้าว เขาตัดความสัมพันธ์กับเราแล้วเหรอ
ใช่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตอนเย็นยังคอกันอยู่เลยเฮ้ยใส่แว่นอะไรอ่ะ
เฮ้ยพวกเราเป็น
เฮ้ย
แต่ มันต้อง
เปลี่ยนไงวะ เปลี่ยนว่าได้ดิ
เออมันเปลี่ยนไม่ได้หรอถ้าเกิด
เปลี่ยนสีผมแล้วกัน
เฮ้ยเราโทรหาชาวีไหม
เอ้ยเอาดีพอติด
เออ ชาวีรับแน่นอน
แน่นอน
ว่าใครจะคุยรู้เรื่องอะ
ไอ้ดัดคุยเหรอ
Hey ให้ฉันเป็นแมวตัวโปรดของเธอ อยู่ข้างเธอ ฉันจะไม่ไว้มาก่อนได้เลย โอ๊ย โอ๊ย
ไม่ได้เลย ไอดอล
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด